ครับสาธุครับท่านชลิตแซ่เบน้องบอลผู้เดินมรรคระดับวิชาปฐมฌานครับเชิญครับอาการภายในจิตท่านเป็นยังไงบ้างครับสาธุ
ครับน้อมกราบอนุโมทนาสาธุครับอาจารย์ น้อมกราบสาธุครับ สำหรับอาการทางจิตของข้าพเจ้าครับ ก็ก่อนนั่งสมาธิครับ ข้าพเจ้าได้เคลียร์พื้นที่ก่อนครับแล้วก็ได้กล่าวขึ้นธรรมก่อนครับ ช่วงแรกก็ได้เกิดองค์กามฉันทนิวรณ์ครับ ข้าพเจ้าได้เจริญมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมครับ ชาติกำลังดับประสาทต่อเนื่องต่อเนื่องจนนิวรณ์ห้าเริ่มสงบลงครับ ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายย่อมทำทั้งหลายให้บริบูรณ์ มีวิตกวิจารครับ ข้าพเจ้าก็ได้ท่องเปล่งเสียงออกมาแล้วก็เร็วขึ้นครับ เพื่อให้องค์วิตกวิจารสงบลงโดยเร็วครับ หลังจากนั้นได้เกิดมารผู้มีบาปเข้ามาดลจิตครับ มันก็สิงกายผมครับ เกิดอาการหาวครั้งถึงสองครั้งครับ ข้าพเจ้าก็ชาร์จกำลังต่อเนื่องครับ สำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกครับ ก็ท่องดับประสาทจนกระทั่งเริ่มกายเบาครับ ข้าพเจ้าก็เริ่มท่องปฏิจจสมุปบาทครับ ท่องเสร็จก็ดับประสาทเจริญมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมครับ พอผ่านไปสักพักใหญ่ๆนิวรณ์ห้าก็เริ่มปรากฏขึ้นครับ ก็ข้าพเจ้าจึงรีบดับประสาทครับ ท่องไปสักระยะเริ่มเกิดเจโตสัมผัสผุดขึ้นมาครับ แต่ข้าพเจ้าก็ไม่สนใจครับ ก็รีบดับดับภาษาต่อเนื่องต่อเนื่องครับ ผ่านไปก็เริ่มเกิดมารผู้มีบาปเข้ามาดลจิตครับ เกิดมารเข้าสิงใจครับ เกิดอาการชาปลายเท้าครับ แต่ข้าพเจ้าก็ไม่ได้ขยับครับ สำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกครับ ก็ดับประสาทต่อเนื่องต่อเนื่องครับ จนกระทั่งอาการสงบ ข้าพเจ้าจึงเริ่มเจริญมรรควิธีองค์ธรรมที่สองครับ สอบกับดับประสาทเนื่องต่อเนื่องครับ ก็เจริญมรรควิธีองค์ธรรมที่สามแล้วก็องค์ธรรมที่สี่ตามลำดับครับ ก็ท่องเหตุเกิดและดับสัญญาครับ แต่ท่องไม่ครบพระสูตรครับ ดังมาก่อนครับ เราจึงแผ่ตาครับน้อมกลับครับ
ครับสาธุเชิญต่อได้ครับฟังอยู่
ก็นาฬิกาดังครบชั่วโมงครับข้าพเจ้าจึงแผ่เมตตาครับ ก็ออกจากสมาธิครับน้อมกราบสาธุครับ
อืม สาธุเป็นไงบ้างเราใช้มรรควิธีสี่องค์ธรรมแล้วเป็นไงมีอะไรติดขัดตรงไหนใช้ครบหรือยังหรือยังไม่ครบ
ใช่ครบแล้วครับแล้ว
อืม
แต่ยัง ช่วงรอบเมื่อคืนข้าพเจ้าท่องเหตุเกิดและเหตุดับสัญญายังไม่ครบพระสูตรครับเพราะ
ไม่เป็นไรอะไรที่ผิดก็แก้ไขตาม ขั้นจึงทำแล้วก็ขั้นตอนเนาะ แก้ไขกันไป ให้ถูกต้องแล้วก็ทำต่อ อะไรไม่ถูกก็แก้ไขใหม่ เอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ตอนนี้ข้าพเจ้ายังไม่มีคำถามครับท่านอาจารย์
สาธุถ้าไม่มีอะไรก็ขออนุญาตใช้เวลาแค่นี้ก่อนนะครับ
ได้ครับท่านอาจารย์น้อมกราบอนุโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกราบสาธุครับท่านอาจารย์